สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำกะทิ วันนี้แอดจะใช้เป็นปลาดุกนะคะ พอดีว่าหาปลานิลไม่ได้นะคะ ก็เลยจะใช้ปลาดุกนะคะ ในการทำน้ำยาวันนี้นะคะ ปลาดุกก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ทุกคน เราก็จะนำไปต้ม น้ำที่จะต้มปลาดุกนะคะ ก็จะเป็น เราก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็เกลือนะคะ ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะมาทำการตำเครื่องนะคะ เครื่องของเราวันนี้ก็จะมีกระชาย มีขิงนะคะ นิดนึง แล้วก็กระเทียม หอมหัวแดง หอมแดงนะคะ ใครจะมีพริกนะคะ ตำพริกสด พริกสุกนะคะ ใส่ด้วยก็ได้นะคะ สัก สี่ห้า เม็ดนะคะ แอดก็จะนำทุกอย่างนะคะ รวมกันแล้วก็โขลกในครกนะคะ ตำให้พอหยาบๆนะคะ วันนี้แอดจะไม่ตำให้ละเอียดนะคะ จริงๆแล้วบางคนถ้าไม่อยากตำนะคะ อยากให้ละเอียดก็ให้นำไปปั่นนะคะ การที่เราปั่นเราจะได้เครื่องที่ละเอียดนะคะ ละเอียดมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบคืออยากกินให้มีประมาณว่าได้เคี้ยวพวกหอมแดงกระเทียมนะคะ ก็ให้ตำให้โขลกเอานะคะ โขลกให้พอหยาบนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากโขลกให้ละเอียดก็ได้นะคะ ถ้าไม่เมื่อยนะคะ แต่วันนี้แอดอยากกินแบบประมาณว่าโขลกคือให้พอหยาบๆนะคะ แอดก็เลยตำในครกนะคะ จริงๆนะคะ ใครจะใส่ตะไคร้ด้วยก็ได้นะคะ แต่แอดบอกว่าแอดคิดว่าการใส่ตะไคร้บางทีก็อาจจะทำให้กลิ่นของตะไคร้นะคะ เป็นกลิ่นแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้แอดไม่ใส่นะคะ หรือใครจะหั่นนะคะ เท่านิ้วมือนะคะ แล้วก็ลงไปต้มในน้ำยาของเราก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้มีกลิ่นหอมนะคะ พอได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แอดก็จะตักนะคะ ขึ้นนะคะ ใส่ภาชนะพักไว้ก่อนนะคะ ใส่ถ้วยใส่อะไรพักไว้นะคะ จากนี้นะคะ แอดก็จะไปดูปลานะคะ ที่แอดต้มไว้นะคะ ว่าได้หรือยัง ถ้าได้แอดก็จะตักขึ้นนะคะ ก็จะพักไว้แล้วก็จะมาแกะเอาเนื้อนะคะ เพื่อที่จะนำไปโขลกนะคะ ถ้าใครจะนำไปปั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่วันนี้แอดก็จะโขลกนะคะ พอไม่ละเอียดมากนะคะ จริงๆใครอยากได้แบบแกะเนื้อแบบนี้ก็ได้นะคะ คือประมาณว่า อ่า ไม่ ไม่อยากกินละเอียดนะคะ จากนั้นแอดก็จะตำนะคะ ก็ถ้ามีก้างนะคะ ก็ให้เก็บออก อันนี้แอดก็เก็บนะคะ แต่ว่าพอมามองในกล้องก็ปรากฏว่ายังมีก้างอยู่นะคะ ก็ตอนกินก็ระวังเอาแล้วกันนะคะ ก็ตำก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะตัก พักไว้แล้วนะคะ เพื่อเพื่อที่จะรอในการ เอาไปเคี่ยวในหม้อนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำกะทินะคะ ใส่หม้อแล้วก็ไปตั้ง ไฟนะคะ ก็รอจนน้ำกะทิของเรา เดือดนะคะ แล้วก็เคี่ยว ให้งวดนะคะ แล้วก็ให้เหมือนประมาณว่า ให้ กะทิแตกมันก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้กะทิกล่องนะคะ ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ก็เพราะว่าทำง่ายนะคะ แล้วก็สะดวก กะทิกล่องก็มีความมันนะคะ หลังจากนั้นพอได้นะคะ กะทิเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำพริกแกงนะคะ ลงไปผัดนะคะ กับน้ำกะทิของเรานะคะ ก็ผัดให้พริกแกงนะคะ เข้า กับกะทิสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถึงจะนำเครื่องที่เราตำนะคะ ที่เป็นขิงเป็นกระชายเป็นหอมแดงเป็นกระเทียมนะคะ นำลงไปผัดไปคั่วในน้ำกะทิที่เรา ผัดกับพริกแกงนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้สุก จริงๆการทำ พวกเครื่องแกงเครื่องอะไร ประมาณนี้นะคะ ถ้า ต้มนานๆ เคี่ยวนานๆเนี่ยจะทำให้ ไม่บูดเร็วนะคะ ได้เป็นวันสองวันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แอดก็จะนำ เนื้อปลานะคะ ที่แอดตำนะคะ ลงไปผัดนะคะ ใครจะนำเครื่องลงไปผัดพร้อมกับเนื้อปลาก็ได้นะคะ หรือจะนำปลาลงไปผัดก่อน หรือจะนำเครื่องที่ตำไปผัดก่อนก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ การทำกับข้าวไม่มีขั้นตอนอะไร เป๊ะๆนะคะ นี่ค่ะเครื่องของเรา เราก็จะนำลงไปผัดไปเคี่ยวนะคะ ให้สุกนะคะ ก็อาจ จะใช้เวลานานหน่อยนานหน่อยนะคะ ในการทำน้ำยา ขนมจีนเรานะคะ จริงๆการทำน้ำยาขนมจีนก็ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่เยอะนะคะ บางคน คิดว่ายุ่งยากก็ซื้อสะดวกนะคะ ก็ชุดละ สี่สิบห้าสิบ นะคะ ก็ได้ถ้วยใหญ่นะคะ ทุกวันนี้เขาก็ทำอร่อยเหมือนกันนะคะ ตามตลาดนัดอะไรแอดก็เคยซื้อก็อร่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หยอดกะทิลงไปนะคะ หม้อเราจะได้ไม่ไหม้นะคะ ก็หยอดลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยใส่อีกทีก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใส่ เสร็จทีเดียวเลย จริงๆนะคะ ถ้าเป็น กะทิที่เรามาคั้นเองนะคะ ช่วงหลังๆนี้เราจะเติมเป็นหางกะทินะคะ ก็ปล่อยให้เดือดนะคะ ให้เดือดให้สุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะ นำน้ำต้มปลานะคะ เป็นน้ำปลาร้านะคะ ให้เรากรองนะคะ ให้เศษปลาร้าเศษอะไร เศษปลา แยกออกนะคะ ถ้ามีเศษนะคะ เราถึงจะนำลงไปนะคะ เทลงในหม้อเลยนะคะ ทีนี้ ก็เหมือนจะได้ที่แล้วนะคะ ผัดเริ่มสุกแล้ว เราก็จะเทน้ำปลาร้า น้ำต้มปลาร้านะคะ ของเราลงไปนะคะ ให้พอดีนะคะ แล้ว แล้วระหว่างนี้เราก็สามารถเติมหางกะทิลงไปได้ หรือว่าใครมีกะทิกล่องก็หยอดน้ำกะทิกล่องลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะข้นนิดนึงนะคะ ใครจะ ทำ ประมาณว่าให้น้ำลอย ก็ไม่ต้องข้นก็ได้นะคะ ก็เติมน้ำลงไปนะคะ อันนี้เราใส่พริกแกงไม่เยอะนะคะ สังเกตสี น้ำยาของเราจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ ถ้าเคี่ยวกะทิให้แตกมันกว่านี้นะคะ เขาจะขึ้นหน้าเป็นเหมือนมีน้ำมันเลยนะคะทุกคน อันนี้เราก็เพิ่มน้ำลงไปนะคะ ที่ เราต้ม ข้อไก่นะคะ ไม่วันนี้ไม่มีตีนไก่นะคะ แอดก็เลยก็เลยได้ข้อไก่มาก็เลยต้ม ต้มหลังจากปลาดุกนะคะ ก็ต้มใส่ น้ำปลาร้าเลยนะคะ พอ เราทำน้ำนะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ เอาข้อไก่ลงไปต้มเลยนะคะ ต้มต่อจากที่เราต้มตะกี้นะคะ เพื่อที่ข้อไก่ของเราจะได้เปื่อยเวลาเรากินจะได้ร่อนกระดูกง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ อันนี้แอดจะต้มไก่นะคะ นานหน่อยแอดก็เลยใส่น้ำเยอะ เพื่อที่น้ำจะได้งวดลง อีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะพอดีนะคะ แล้วก็ต้มให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อย มาปรุงรสชาติกันนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำยาของเรามีความหอมนะคะ ของ ใบมะกรูดนะคะ พอเราต้มได้ที่เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แอดก็จะใส่ ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ลงไปด้วย แล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ ให้น้ำเขางวดลง ถ้าเรายิ่งต้มนานยิ่งเคี่ยวนานนะคะ เราจะสามารถเก็บน้ำกับน้ำยาขนมจีนของเราได้นานนะคะ สมมติว่าเราทำตอนเย็นเรากินแล้วมันเหลือ เราก็ใส่ตู้เย็น แล้วพรุ่งนี้เราก็สามารถนำมาอุ่นนะคะ ได้ แล้วก็เก็บได้อีกเป็นวันนะคะ อันนี้แอดก็ปรุงด้วยผงชูรสรสดีนะ รสดีก็ประมาณหนึ่งช้อนถึงสองอย่างละหนึ่งถึงสองช้อนนะคะ เพราะว่าก็หม้อใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ประมาณ สองสาม ช้อน ใครที่ไม่ชอบหวานก็ ใส่สักนิดนึงนะคะ ไม่ต้อง ใส่เยอะไม่ต้องหวานมากนะคะ เพื่อนๆสามารถนำพริกอ่อนนะคะ เป็นเม็ดๆนะคะ ลงไปต้มเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะสมมุติว่าใครที่ชอบเผ็ดนะคะ ก็สามารถ กินพริกอ่อนได้นะคะ เราก็ลงไปต้มช่วงนี้เลยนะ เราไม่ได้ใส่เกลือและไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มนะคะ เพราะว่าตอนที่เราต้มปลาดุกนะคะ เราเติมไปแล้วตอนนั้นนะคะ เราชิมดูถ้าเกิดว่ายังไม่นัวนะคะ เราก็เพิ่มเกลือลงไปหรือว่าเพิ่มน้ำปลาร้าน้ำปลาลงไปได้นะคะ แต่ช่วงนี้แอดจะปรุงให้รสชาติไม่ไม่เข้มมากนะคะ เพราะว่าแอดจะเคี่ยวน้ำยานะคะ ให้งวดลงกว่านี้นะคะ เพราะว่าแอดได้ต้มข้อไก่นะคะ ใช้ข้อไก่เปื่อยนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะต้มให้เดือดเลยนะคะ เราก็รอก่อนนะคะ ช่วงนี้เราก็จะใส่ต้นหอมก็จะเป็นช่วงช่วงหัวนะคะ ส่วนใบเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่แล้วเขาก็จะเปื่อยนะคะ จะไม่สีสันจะไม่สวย ตรงหัวของเขาเนี่ยจะมีความแข็งนะคะ เราก็สามารถต้มไปก่อนได้เลย อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เดือดมาก แอดก็จะนำลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นปลานะคะ ลูกเล็กๆลงไปต้มนะคะ ให้สุก สังเกตลูกชิ้นปลาถ้าเขาสุกเขาจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ บวมนะคะ ลูกเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ แต่พอเราปิดไฟเดี๋ยวลูกเขาก็จะลดลงตามขนาดปกติของเขานะคะ ก็เป็นอันได้ที่แล้วนะคะสำหรับน้ำยาขนมจีนของเราวันนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแอดก็จะมาใส่มาโรยหน้าด้วยหอมนะคะ หอมสดนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำยาขนมจีนของเราเป็นน้ำยากะทินะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ยังทำน้ำยาขนมจีนไม่เป็นนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ